สวัสดีครับท่านผู้ชม อี พี นี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปเก็บตกคอมเมนต์ชาวเอเชียและชาวอิรัก หลังทีมชาติไทยคว้า สาม แต้มสำคัญ และเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในศึก AFC U ยี่สิบสาม Asian Cup สองพันยี่สิบสี่ แล้วชาวเอเชียจะมีความรู้สึกเช่นไร ต่อผลงานอันยอดเยี่ยมของฟุตบอลทีมชาติไทยแต่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปฟังความคิดเห็นของชาวเอเชียและชาวอิรักนั้น เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในเกมดังกล่าวนี้กันก่อนนะครับ ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเอาชนะอิรัก สอง ประตูต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนัดเปิดสนาม เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ที่สนามอัลจานุบสเตเดียม การแข่งขันฟุตบอล AFC U ยี่สิบสาม Asian Cup สองพันยี่สิบสี่ หรือศึกปรีโอลิมปิก ในกลุ่ม ซี นัดแรก ช้างศึกทีมชาติไทยพบกับอิรัก เกมนี้กุนซืออย่างอิสระศรีทะโลวางกันตพลคีรีแรงเป็นกองหน้าตัวเป้า โดยเอาเอราวันกานิเย่ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ชิสนุพงษ์โชติและปุรเชษฐ์ทอดสนิทสนับสนุน ครึ่งแรกเริ่มนาทีที่ ยี่สิบหก เอราวันกานิเย่คอสบอลให้วาลิชชูทอง สอดเข้ามายิงลอดขาผู้รักษาประตูของอิรักเข้าไปให้ทีมชาติไทยนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และเป็นประตูเดียวในครึ่งแรก ต่อมาในครึ่งหลังทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ส่งธีรศักดิ์เผยพิมายและกฤษดานันทรัตน์ลงไปเล่นแทนปุรเชษฐ์ทอดสนิทและเศรษฐศิษย์สุวรรณเชษฐ์ในนาทีที่ หกสิบห้า จากลูกเตะมุมธีรศักดิ์เผยพิมายโขกเข้าไปให้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นำห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ ช่วงเวลาที่เหลือนะครับก็ไม่มีประตูเพิ่มเติม จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอิรัก ยู ยี่สิบสาม ไป สอง ประตูต่อศูนย์ เก็บ สาม แต้มสำคัญนี้ไปครองโดยควันหลงของแฟนฟุตบอลเอเชียและอิรักหลังเกมนี้จบลง พวกเขาต่างเข้ามาชื่นชมฟุตบอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กันจำนวนมาก เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเอเชียกันว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นเช่นไร หลังทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เอาชนะทีมชาติอิรัก ยู ยี่สิบสาม เก็บ สาม คะแนนสำคัญได้สำเร็จโดยไปเริ่มที่ความคิดเห็นท่านแรกนะครับ จะเป็นชาวอิรักเขาได้กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของทีมชาติไทยนะ และผลงานที่น่าประหลาดใจของทีมชาติของเราอิรัก โดยทั่วไปจำได้ว่าอาร์เจนตินาแพ้ซาอุดิอาระเบีย และสุดท้ายก็ได้แชมป์ฟุตบอลโลกรักอิรักต่อไปโดยความคิดเห็นแฟนฟุตบอลชาวเอเชียท่านต่อมาได้กล่าวว่า ประเทศไทยแสดงให้บางประเทศเห็นถึงวิธีการที่ใช้ผู้เล่นต่างชาติที่มีความสามารถในท้องถิ่นอย่างถูกวิธี ความคิดเห็นต่อมาครับชาวอิรักได้กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมโอลิมปิกไทย และขอให้โชคดีกับทีมอิรักของเรา ความผิดพลาดคือการไม่เคารพคู่ต่อสู้ และเข้าสู่รูปแบบที่ค่อนข้างแปลก ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนชาวไทยจากเพื่อนอิรักของคุณ คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยความเต็มใจ พวกเขาจะไปได้ไกลในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามากล่าวชื่นชมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ไว้ว่า เยี่ยมมากช้างศึก คอมเมนต์ต่อไปครับ นี่คือแมตช์ที่ดีที่สุด โดยความคิดเห็นต่อมาชาวอิรักท่านนี้ได้เข้ามากล่าวตำหนิทีมตัวเองว่า ผลงานที่ย่ำแย่ของทีมชาติของผมอิรักเพราะโค้ชอ่านเกมไม่ดี คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีด้วยกับประเทศไทย ฉันหวังว่าคุณและเวียดนามจะผ่านเข้ารอบลึกในทัวร์นาเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ยินดีด้วยประเทศไทยจากอินโดนีเซีย คุณเล่นได้ดีจริงๆประเทศไทย แต่ระวังประเทศของคุณจะเจอกับกาตาร์ คอมเมนต์ต่อไปครับ เอเชียนคัพเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญสำหรับกาตาร์และประเทศในตะวันออกกลาง ไม่ใช่เกมที่ฟีฟ่ายอมรับอย่างเป็นทางการ แน่นอนว่าพวกเขาสามารถควบคุมทุกอย่างได้ รวมถึงผู้ตัดสินด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ เก่งมากไทยแลนด์สู้ต่อไปนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นชาวอิรักนะครับ เขาได้เข้ามากล่าวชื่นชมประเทศไทยว่าไทยเล่นได้ดีกว่า และพูดตามตรงว่าพวกเขาสมควรชนะงานยากสำหรับหนุ่มๆของเรา และเราหวังว่าแมตช์นี้จะเป็นบทเรียนที่คุณสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ เราจะอยู่กับคุณทั้งในช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีทีมอิรักของเรา คอมเมนต์ต่อไปครับ ยินดีกับประเทศไทยจากอิรักด้วย พวกเขาเล่นดีขึ้นจริงๆ และสมควรชนะ โค้ชต้องรับผิดชอบต่อความพ่ายแพ้อันชอกช้ำนี้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีด้วยกับประเทศไทย ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน มาเลเซียจะตามคุณให้ทัน ความคิดเห็นต่อมาครับ อย่างไรก็ตามทีมอิรักของเราเหมาะสำหรับแค่การเข้าร่วมชิงแชมป์เอเชียตะวันตก ไม่ใช่ทีมโอลิมปิก ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์ชาวอาเซียนนะครับ ชาวอาเซียนท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่าผลลัพธ์จะแตกต่างออกไปหากไทยพบกับกาตาร์ คอมเมนต์นี้น่าจะเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าไทยยังเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเสมอ ดูไทยเล่นในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ ฉันเห็นเสมอว่าพวกเขามีความสอดคล้องกันมาก และแน่นอนว่าพวกเขาจะก้าวต่อไปในแมตช์ระดับทวีปและระดับโลก ฉันแค่หวังว่าในอนาคตเวียดนามจะประสบความสำเร็จและยั่งยืนเหมือนประเทศไทยจริงๆส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวอาเซียนท่านนี้ได้เข้ามากล่าวด้วยความสงสัยว่า นี่คือทีมชาติไทยทีมเดียวที่แพ้หนักและวุ่นวายในซีเกมรอบชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซียหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาครับ หวังว่าทีมของเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนพวกคุณนะจากเวียดนาม รักประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่ว่าทีมไหนจะชนะ แต่กาตาร์ก็จะเป็นแชมป์ ความคิดเห็นต่อมาครับ คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สามารถขัดขวางให้กาตาร์ชนะจะต้องถูกกำจัด และในด้านคุณภาพเกมประเทศไทยยังต่ำกว่าอินโดนีเซียมากเกินไป คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่าทีมชาติอิรักของเรา กลับกลายเป็นว่านะครับแฟนบอลจากเอเชียนะจะเข้ามาชื่นชมทีมชาติไทยมากกว่า แต่แตกต่างกันกับชาวอาเซียนนะครับ ชาวอาเซียนนะครับ โดยเฉพาะชาวอินโดนีเซีย มักจะเข้ามาคอยแขวะไทยตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อคอมเมนต์ถัดไปนะครับ คอมเมนต์นี้ได้กล่าวว่า อย่าว่าแต่จะเป็นเจ้าแห่งเอเชียเลย ก็ไม่สามารถเอาชนะกาตาร์ได้ คอมเมนต์นี้ก็เป็นคอมเมนต์อินโดนีเซียนะครับ ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า กรรมการที่น่าอับอาย มอบถ้วยให้กาตาร์เลยดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้ากรรมการยุติธรรม ทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ชนะได้เก่งมากไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาได้อธิบายว่ายินดีด้วย ยู ยี่สิบสาม Thailand หวังว่าพรุ่งนี้เวียดนามจะเล่นได้ดีเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวอาหรับพอใจกับชัยชนะของทีมชาติไทยมากกว่าประเทศของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาครับ เราคือประเทศไทย เราพร้อมเสมอที่จะเผชิญกับความท้าทาย แต่เราไม่เคยยอมแพ้และก้าวต่อไป สู้ต่อไปสองนัดฉันรักคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับ จริงๆ แล้วทีมจากอาเซียนสามารถพูดคุยได้มากมายในการแข่งขัน AFC ยู ยี่สิบสาม หากกรรมการที่รับผิดชอบทำหน้าที่อย่างยุติธรรม ทำได้ดีมากประเทศไทย ด้วยความคิดเห็นต่อมาได้อธิบายว่าเยี่ยมมากทีมนักสู้เพื่อนบ้านของฉัน เช่นเดียวกันกับท่านถัดมาได้เข้ามากล่าวชื่นชมทีมชาติไทยว่าพวกนายสู้ได้สุดยอดมากชัยชนะที่คู่ควรสู้ต่อไปทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีด้วย ยู ยี่สิบสาม Thailand ยู ยี่สิบสาม เวียดนาม เจอกันในรอบชิงนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เมื่อคืนทีมชาติไทยเล่นได้ดีมาก อิรักกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากในการพัฒนาเกมนี้ ทีมชาติชุดนี้สมควรเป็นตัวอย่างของพลังการต่อสู้ การเล่นที่สงบและมีแท็กติกที่ดี ยินดีกับประเทศไทย คุณสมควรชนะแมตช์ของเมื่อคืนนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ ยินดีด้วยเพื่อนบ้านไทยแลนด์ชาวอาเซียนภูมิใจในตัวคุณ การสนับสนุนจากมาเลเซีย ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามากล่าวชื่นชมไทยไว้อีกว่า ไทยคือพี่ใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ความคิดเห็นถัดมาครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้นะครับ ได้เข้ามากล่าวเตือนทีมชาติไทยของเราว่าระมัดระวังกับกาตาร์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีด้วยประเทศไทยจากเวียดนาม พยายามต่อไปอิรักคุณจะกลับมาแข็งแกร่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีด้วยประเทศไทย ทีมที่ยอดเยี่ยมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับจะเป็นชาวไทยนะครับ ชาวไทยท่านนี้เขาได้เข้ามากล่าวว่า ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์มีปัญหาเพียบ แทบจะไม่มีทีมไหนกล้าปล่อยตัวหลัก นี่เป็น ยู ยี่สิบสาม ชุดสำรองด้วยซ้ำ หลายคนเตรียมแช่งเต็มที่ บอกว่ายับแน่แต่สุดท้ายจากร้ายกลายเป็นดี เพราะทุกคนสู้แบบใจเกินร้อย วิ่งลืมตาย เราได้เห็นนักเตะหน้าใหม่ที่ฟอร์มโคตรดี โดยเฉพาะวลินทร์ วลิส และเอราวัน บอกได้เลยว่าเตรียมถูกดันขึ้นชุดใหญ่แน่นอน เป็นอีกเกมที่โคตรมัน โคตรใจสู้ บุกไปชนะอิรักได้ถึง สอง ประตูต่อศูนย์เนี่ยไม่ธรรมดาเลย หลังจากนี้ไม่ว่าผลงานชุดนี้จะเป็นยังไงนะ แต่บอกได้อย่างเดียวว่าชนะใจแฟนๆไปแล้ว เช่นเดียวกันกับคอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์นี้ชาวเอเชียได้เข้ามากล่าวชื่นชมไทยไว้อีกว่า ขอแสดงความยินดีนับพันครั้ง คุณสมควรได้รับชัยชนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ สาม ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ชาวเอเชียท่านนี้ได้กล่าวว่า ไทยเก่งที่สุด ยินดีด้วยจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปครับ คุณยังคงโชคดี ตราบใดที่คุณยังไม่พบกับทีมกาตาร์ ส่วนคอมเมนต์ต่อไปนะครับจะเป็นคอมเมนต์สุดท้าย ชาวเอเชียท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่า การยอมรับผลการแข่งขันเป็นสิ่งที่ชาวอาเซียนต้องเรียนรู้